กินหรือว่ากิน
สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือช่อง
สวัสดีครับ
Khawnieow วันนี้นะคะเราก็จะมาทำกินหรือไม่กิน EP ที่ 2แล้วนะคะ
สอ งทีนี้จะสนุกหรือไม่สนุกก็อยู่ที่คนจะกินหรือไม่กินนะครับ
ใช่นะคะ เพราะว่า วันนี้เราจะแบบว่ารวบรัดวิดีโอนะคะ ให้แบบว่าสั้นลงก็คือเราจะทายแค่ 5 อย่างนะคะ คนละ 5 อย่างก็ทายกินหรือว่าไม่กินนะคะ มีทั้งของดีแล้วก็ของไม่ดีนะคะ แล้วแต่ดวง
ไอ้สั้นไอ้ยาวก่อน
ทำไมอ่ะใครจะได้เริ่มก่อนเหมือนกันโอเค ไม่สั้นหรือไม่ยาว
ไอ้สั้นได้เริ่มก่อน
ไม่สั้นได้เริ่มก่อน โอเค อันนี้ ก็คือไม่ยาว กะฮักกะหู้อยู่แล้วไง
เพื่ออะไรอย่างเงี้ย
ก็หู้เลยว่าจอเนี่ยมันสั้นอันนี้มันยาวไงโอเคค่ะทุกคนก่อนที่จะไปดูกินหรือไม่กินนะคะใครที่ อยากรวยแล้วก็อยากมีเงินใช้แบบง่ายๆนะคะ ก็แอดไลน์ไปเลยที่ @65v1 ตรงนี้ได้เลยนะคะ @65v1 ค่ะโอเคเรามาเริ่มกันเลย
โอเค
ใครเริ่มท้ายก่อนก็
ให้เลือกท้ายก่อน
เพื่ออย่างเนี้ย นะ
ให้นี่ได้ฟอนก่อน
โอเคเปิดน่ะเป็นคนท้ายตัวก่อนเรามาเริ่มอันแรกกันเลยดีกว่า
ตั้งใจหัววะเอกแล้วเนี่ย
ไอ้อุ๊ย นี่นะคะ กินบ่กินกินไม่กิน
กินแบบกิน
กินไม่กิน มาหลับมาตุ้ยด้วย กินไม่กิน
กินก็ได้อ่ะ
กินเหรอโอเค
ห้ามเปลี่ยนนะ
บัจิเปลี่ยนน่ะ โอ้โหเหมือนแบบมั่นใจไปว่าจะได้กินเนี่ยเปิดนี่ของดี
ไม่ของคุณนี่ว่า
สมุนไพรน้ำสดชื่น รู้สึกตรงไหนวะ
อันนี้ก็ได้ นี่นะครับ อ่ะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ นี่ จอนเขาไปไหนอ่ะ
ทำไมต้องเหยียกจอด
เจ้านั้นหาย
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ โอ้ยจะหันแล้วเนี่ย
อ่ะ กินละกิน
อุ้ย
กินหรือไม่กิน
อะไรวะ
เอ๊ะก็อร่อยอยู่นะ
กิน
ก็อร่อยอยู่
<laughs>
นี่
พออ่านนี่โอ้โหมาแหลกๆยิ่งเล่นมาดีเลยกะ
กินละกินกินละ กินละอ่ะบัก
เนี่ยมาอ่านโอ้โหมาแหลกๆฮะซองมากินกันได้ด้วย
เอ้ย เนี่ยทุกคน อาบัก
ไอ้อย่างวะ
อาบัก
โอ้โห ตกอกตกใจ
ชอบ โอ้โห
โห ท้องไป
ลงไปเลย ลงไป
ท้องตัว ถุงท้อง
นี่แต่ของดี
อ่ะ กินหรือไม่กิน นี่
ขอจับได้ไหม
ไม่ได้จ้า
อ่ะแตะๆนี่ เต็มที่กันนะลิ้นแตะ
อ่ะ ปอ
ๆ
กินมากิน กินไม่กิน ตอบสิ
เออกิน
มากิน โอเค เปิดตา ไม่กินของดีนะจ๊ะ ของดีก็ไปอีกแล้วหนึ่ง <laughs> ของดีก็ไปอีกแล้วหนึ่งนะจ๊ะ
อันนี้คือกติกาต้องเลือกเอาของเขาเพราะว่าต้องกินสามอย่าง
เออ ต้องกินสามอย่างอ่ะ
ต้องกินสามอย่าง
แม่ต้องกินสามอย่างอ๋อ
ปฏิเสธได้แค่สองอ่ะ
เออปฏิเสธได้แค่สองรอบ อันตัวปฏิเสธไปหนึ่งรอบแล้วเปิ่นยังไม่ได้ปฏิเสธ
กินหรือไม่กิน
ขอจี้จิม มันก็เป็นถุงนั่นแหละ ห้ามปฏิเสธกินไม่ได้สองรอบ กิน
กิน
เออ มันต้องเป็นแบบขนมเนี่ยนั่นเลย <laughs> อายอายอายมา อร่อยขอชิมนิดนะ นี่นะคะทุกคนนี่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  ห้ามดิบจะแต้คนเดียวบ่ต้องจ่าเหลีย อ่ะปอ กินมากิน กินไม่กิน กินมากิน กินไม่กิน
กินกินกิน
กินดูเนาะเออโอเคโอเค
ใครเอาเลย ต้องมีนมแหละ นมกับน้ำเหม็น
เหม็นหมา
เดี๋ยวนะ
อะยัง
ต้องเป็นซอสต้องเป็นอย่างเงี้ยสักอย่าง
อาบัก กินไป
คือแบบว่า
ยาธาตุน้ำแดง HM ตาเสือดาว
อะไรดีนะอันนี้ไหม อันนี้ก็ได้อ่ะอันนี้ กินเหลือให้กิน
อันนี้รอบที่ยังรอบที่สาม
รอบที่สามกินเหลือให้กิน
ไหนขอพอจิม อะไรวะ ไม่กิน
ให้กิน
เออ
ให้กินจริง
เออ ไม่กิน
อ่ะ เปิด
ทำไมฉอกเข้าข้างฮะขนาดนี้เนี่ย อ่ะ กินมากิน
มากิน
ไม่อยากมาถึงมากิน
โอ้โหได้ยินเสียงสบแสบสบแสบมันบ่น่าไว้วางใจ
คือฟังรอบหนึ่ง
เขย่า มากิน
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 โอเคเปิดทุเรียนทอดนะคะไม่กิน <laughs> ท้องออก มา
กินหรือว่ากิน
กินก็ได้กินก็ได้
กิน
เออ
กินละ
เออ อะไรอย่างวะขนม
เอาแบมือมามันจะหลวง ใส่ปากเองเลย
เหม็นคิ้วๆอ่ะ
เอาเว้นเอาเว้นเอาใส่ กินเลย
มาอ่านอาหารมาแหละ อีหามาแล้ว มันยังขี้เลยอ่ะ
เอาคืนบัง
เปลี่ยนน่ะ
พวกเอาคืนบังไงอยู่ที่แรกก็จำได้ก่อน
เปิดมารอบนี้เปิดมาได้เอาอย่างคืนตัวเลย
อะไรอะ
เอออันนี้ต่อไม่ต่อ
<laughs> เอาต่อกันได้นะ
มาเอาเปิดหมดแล้วเหมือนก็
มันได้ตัวจะสามารถกินก็ได้มากินก็ได้เนี่ย
อ๋อ
อย่างอันเดียว
อ่ะ กินไม่กิน
อันนี้คนต้องกินแล้วแหละ
เออถูกต้องตัวต้องฮ้อนกินอะ
อันเนี้ยวะ
เนี่ยคือฟังเสียงเลยเนี่ยมันแบบ เนี่ยคือฟังเสียงเลย
ขอจี้ได้ก่อน
อ่ะ
เฮ้ย
บอกเลยว่าเป็นขนมของแบบ เด็กเล็ก
ลูกเกดลูกเกดไอ้ อันนี้ก็เม็ดสีแหละ
เออถูกต้องเม็ดสี เปิ่นบอกแล้วเปิ่นแบบว่า
แกจำเป็นต้องกินเพราะห้าปฏิเสธไปแล้ว
เหมาะกับเด็ก น้อย ทุกสายพันธุ์เลย พังเตี้ยพังเตี้ย มาน้ำลายเต็มหน้าเลยมันมาอันตรายอ่ะเปิ่นบอกเลยว่ามันมาอันตรายหรอบเนี่ย มาใกล้ๆมาใกล้ๆกล้อง
เอาหน้ามาตัวนะ5 วันของมาเลย ห้าปูเนี่ย
ฮะ
ห้าปู
มันก็เหมือนไข่ปลา มา
เหม็นนะ กินมากิน
แต่เปิ้นปฏิเสธไปกี่รอบละ
รอบเดียว
รอบนี้เหรอ กินก็ได้
กิน
เออ
เอาไม่กินหรอกอ้าปากแล้วก็ครบ โอ้ย
ขี้เอาที่ตกกับขี้หาแหละ
เออเอาไงก็ได้อ่ะ
เออ บานี่
อ่ะ ครบ ครบ
หานึกว่าไปว่าเยลลี่ปีโป้
ก็ยังจะกินอยู่เนาะ สามารถปฏิเสธได้ก็ยังจะกินอยู่เนาะ
ก็คือแบบว่า เออ ก็อาจจะได้ของดีอย่างเอี้ย โอ้โห สรุปแล้วคือของบ่ดีสามอย่างก่อนกะ
เออ
เออ
อย่างน้อยต้องโดนสักอันน่ะ
เผ็ด ป๊อปไปคือหมดเลย
โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และใครที่อยากให้เราทำอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ว่าอยากให้เราทำอีกนะครับ แล้วก็สนับสนุนคลิปของเราด้วยนะครับ เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์
แล้วใครรู้ว่าอะไรที่มันแบบว่ากินแล้วมันจะแบบคอตื้นขึ้นมาทันทีอะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน